เอาละเข้าสู่ข้อที่ หกสิบห้า ครับ กับซีรีส์ตะลุยโจทย์คณิตมต้นฉบับคิดลัด หนึ่งร้อย ข้อ โอเค อ่ะ มาอ่านโจทย์กัน บอกว่า เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง อ่า เอ ซี บี สามสิบ องศา แสดงว่ามุม C เนี่ย สามสิบ องศาเนาะ แล้วก็ เอ ดี ตั้งฉากกับ บี ซี อ่า ทีเนี้ย ถ้าเราบอกว่า โห เป็นไง คิดเยอะไหม คิดเยอะ อ่ะ เราก็ลองวาดรูปสามเหลี่ยมก่อน สิ่งที่เรารู้มีอะไรบ้างนะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีมุม A มีมุม B มีมุม C รู้มุม C อย่างเดียว ถูกปะ อ่ะ ก็วาดไป ปึ๊บ สมมุติพี่วาดมาแบบนี้ พี่บอกว่า อ๋อ ตัวนี้เป็นมุม A ตัวนี้เป็นมุม B ตัวนี้เป็นมุม C มุม C สามสิบ องศา รู้อะไรก็ค่อยๆใส่ไป โอเคปะ ต่อไปบอกว่าอะไรนะ เอ ดี เนี่ย ตั้งฉากกับ บี ซี ที่จุด D เพราะว่าถ้าเราเราอ่านไปปื้ดเดียวเลยเนี่ย เป็นไง มัน มันงง มันดูไม่ออก ถูกปะ บอกว่า เอ ดี อ่ะ เอ ดี ตั้งฉากกับ บี ซี บี ซี คือเส้นนี้ แสดงว่าเราก็ลากเส้น เอ ดี มา ปึ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ ดี ตั้งฉาก เห็นปะ เห็นปะ มันก็จะค่อยๆไอ้นี่แหละ โอเคไหม โอเคไหม เสร็จแล้วได้อะไรครับ <coughs> ตอนนี้ก็ตั้งฉากเนาะ ปึ๊บ ซึ่งอยู่ระหว่าง B กับ C อันนี้ไม่มีปัญหา เอ บี ดี เอ บี ดี คือรูปนี้ เอ บี ดี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อ่า สามเหลี่ยมหน้าจั่วคืออะไรนะ ปึ๊บ มุมเท่า ด้านเท่า ถูกป่ะ แสดงว่าตัวนี้เราก็จะได้ อ๋อ มุมนี้ เท่ากับมุมนี้ โอเคป่ะ โอเคป่ะ เก็ตเนาะ เก็ตเนาะ แล้วอะไรอีกนะ แล้วอะไรอีก ด้านเท่าถูกป่ะ และโจทย์บอกว่าอะไรนะ เอ บี เนี่ย เท่ากับ สาม รูทสอง เอ บี คือ สาม รูทสอง คือตรงนี้ อืม ได้อะไรครับ นี่นะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือแบบนี้ ปึ๊บ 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 โอเค เคลียร์ป่ะ เคลียร์ป่ะ เราจะได้อะไรอีก <coughs> แล้ว เอ ซี กับ บี ซี คือตรงนี้ เอ ซี กับ บี ซี ตรงเนี้ยคือเท่าไหร่ เออ ยาวเท่าไหร่ ทำไงครับ เราก็ดูรูปที่เราหาได้ก่อน รูปไหนเราหาได้เอ่ย ถ้าตรงนี้เป็น เป็นอะไรครับ <laughs> งงไหม ถ้าตรงนี้น้องดูสิว่าตรงนี้เป็น เก้าสิบ องศาไปแล้วถูกปะแสดงว่าสองมุมนี้ก็รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น เป็นติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเป็น สี่สิบห้า องศากับ สี่สิบห้า องศาไง นี่สองมุมนี้ก็ต้องรวมเป็นเก้าเป็น เก้าสิบ องศาถูกปะโอเค แล้วไอตัวมุมเป็นไงครับ ถ้าตัวนี้เป็น สี่สิบห้า องศากับ สี่สิบห้า องศาปุ๊บ ตรงนี้กับตรงนี้ก็ต้องเป็นไง ก็ต้องเท่ากันถูกปะไม่งงเนาะ นี่ สมมุติไว้ว่าตรงนี้เป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บมุมฉากแบบนี้ ตัวนี้เป็น สี่สิบห้า ตัวนี้เป็น สี่สิบห้า พี่ก็จะได้ตรงนี้เป็นสมมุติตรงนี้เป็นหนึ่ง ตรงนี้เป็นหนึ่ง ตรงข้ามมุมฉากก็จะคือรูทสองถูกปะมาจากไหนก็มาจากพีทาโกรัส ตรงนี้เป็น x ตัวนี้เป็น x ตัวนี้ก็เป็น x กำลังสองแล้วก็ถอดรูท ตัวนี้เป็นหนึ่งกำลังสองคือหนึ่งก็คือหนึ่งกำลังสองบวกกันก็คือสองถอดรูทคือรูทสองแสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็นสาม ตัวนี้ก็จะเป็นสามนั่นเอง โอเค ถ้าเราเข้าใจไอ้รูปหลักพื้นฐานเนี่ย มันก็จะทำให้เราทำโจทย์ได้เร็วขึ้น ไม่ต้องมาวาดรูปสมมุติอะไรให้มันวุ่นวาย โอเค เคลียร์เนาะ เคลียร์เนาะ แล้วเราดูต่อครับ เราดูต่อ อ่า ตัวนี้เป็นสามปุ๊บ เราก็ใช้หลักของอะไรอีก นี่ พี่วาดรูปให้อีก ทริคนี้นะ เอาไปใช้ได้เลยนะ ไอ้สามสิบ หกสิบ สามสิบองศา หกสิบองศา แล้วก็มุมฉาก พี่ให้ด้านตรงข้าม สามสิบเนี่ยเป็นหนึ่ง โอเคป่ะ ไซน์สามสิบก็คือหนึ่งส่วนสอง ตัวนี้จะเป็นรูทสาม ดูนะ พี่ให้ keyword ตัวนี้คือหนึ่ง ไปด้านตรงข้ามมุมฉากให้คูณสอง ไปด้านตรงข้ามมุมหกสิบให้คูณรูทสาม โอเค เคลียร์ป่ะ เคลียร์ป่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอะไรครับ ตรงข้ามมุมสามสิบ นี่สามสิบ แสดงว่าตัวนี้คือหกสิบ ถูกป่ะ ไปด้านตรงข้ามมุมฉากคือคูณสองก็คือได้หก ถูกไหม ถูกไหม ตรงนี้ก็คือหกสิบ ถูกป่ะ ไปด้านตรงข้ามมุมหกสิบก็คูณอะไรครับ คูณรูทสามก็จะเป็นสามรูทสาม โอเค เพราะฉะนั้นโจทย์หา เอ ซี กับ บี ซี อ่า เอ ซี ก็จะได้เท่าไหร่ครับ เอ ซี ก็จะได้เท่ากับหก นี่ เอ ซี เห็นปะ บี ซี ก็จะได้สามบวกสามรูทสามนั่นเอง โอเค เคลียร์เนาะ ไม่ยากอะไรเลย เห็นปะ ข้อสอบสมาคม แต่ว่าต้องดู ดูโจทย์ให้ออก โอเค เคลียร์นะ เคลียร์นะ โอเคป่ะ โอเคป่ะ ไปต่อนะ ไปต่อ